Car2Day อัปเดต
เปิดภาพ GEELY GALAXY Starship 7 SUV ขุมพลัง Plug-in Hybrid อย่างเป็นทางการ ดีไซน์ภายนอกกระจังหน้าแบบทึบ ไฟหน้าและไฟ Daytime Running Light แบบ LED 3 ดวง พร้อมช่องระบายอากาศในชุดกันชนหน้า ไฟท้าย LED แนวยาว ประตูหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า หลังคา panoramic sunroof ภายในดีไซน์แผงคอนโซลหน้าเรียบง่าย มาตรวัดสีดิจิทัล LCD ขนาด 10.2 นิ้ว จอสัมผัสขนาด 15.4 นิ้ว จอแสดงข้อมูลการขับขี่บนแผงคอนโซลหน้า มีระบบ AI รองรับฟังก์ชันต่างๆ ขุมพลัง Plug-in Hybrid EMI ที่ Geely พัฒนาขึ้นเอง เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลัง 112 แรงม้า จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุ 19.09 และ 28.94 กิโลวัตต์อาว โหมดไฟฟ้าวิ่งไกล 101 และ 150 กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลือง 20.49 และ 20.62 กิโลเมตรต่อลิตร ขับเคลื่อนโดยมอเตอร์ไฟฟ้า P3 ให้กำลังสูงสุด 218 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งรวม 2,390 กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลือง 37.45 กิโลเมตรต่อลิตร เปิดตัวและขายที่จีนแล้ว และอาจเป็นว่าที่ global model ของค่าย ในนาม Geely EX7 หรือไม่ ติดตามได้ที่ Car2Day